ลื่นมาก
สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้นะครับเราจะไปเที่ยวน้ำตกอ่างช้างน้ำกันนะครับสำหรับการเดินทางนะครับก็ มาจากทางกรุงเทพนะครับ ก็วิ่งบางนาตราดมาแล้วก็เลี้ยวมาทางอำเภอบ้านบึงนะครับ ก็ ใครที่มาจากบางนาตราดก็เลยอมตะนครมานะครับ ก็จะมีทางแยก เลี่ยงเมืองนะครับ ก็วิ่งตรงยาวๆมาได้เลยนะครับ พอผ่านป้ายอำเภอบ้านบึงเนี่ยก็ขับตรงต่อมาอีกสักพักหนึ่งนะครับ ก็จะมากลับรถกันตรงบริเวณ บิ๊กซีโลตัสนะครับ กลับรถใต้สะพานตรงนี้เลยนะครับ หลังจากที่เรากลับรถมาแล้วนะครับ ก็ สามารถที่จะขับตรงไปได้อีก ไม่ไกลมากนะครับ 1-2 กิโลแค่นั้นเองนะครับ ก็จะมีป้ายทางเข้านะครับ ซึ่งมันก็อาจจะไม่ชัดนะอาจจะจำ ศาลาเขียวๆตรงนี้นะครับ ก็ กับสะพานกลับรถมอเตอร์ไซค์ข้างบนนั้นนะครับ ก็เมื่อเลี้ยวเข้ามานะครับ ภายในเนี่ยระหว่างทางบรรยากาศแบบสวยงามมากๆเลยนะครับ
เราจะไปเนี่ยมันเป็นเขาชมพู่นะซึ่งฝั่งตรงข้ามมาเยื้องน่าจะเป็นแถวๆทางเนี้ย หรือตรงนี้ไม่แน่ใจนะก็คือน้ำตกชันตะเถนนะครับ แล้วก็ทางปลายเขาด้านนี้ ก็คือจะเป็นวัดป่าอัมพวัน สาเหตุที่ชื่ออ่างช้างน้ำก็คือข้างบนเนี่ยมันจะมีอ่างเป็นส่วนของน้ำตกอันหนึ่งนะครับที่เป็นเหมือน ที่ที่ช้างลงมาเล่นน้ำ เนี่ยว่าไปนั่นเพราะว่าตรงนี้ไม่น่าจะมีช้างนะครับแต่เมื่อก่อนเนี่ยจะมีหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ
ตอนนี้เรา มาถึงแล้วนะครับทำการ เปลี่ยนเครื่องแต่งตัวนิดนึง เดี๋ยวจะได้ เดินขึ้นสบายๆหน่อย เนี่ย มันมีอันหนึ่ง ไอ้ท่อเนี่ย เกือบทุกน้ำตกมีหมดเลยนะ อยากทราบมาก เราปล่อยน้ำจากข้างบนลงมาหรือเราดูดจากข้างล่างขึ้นไปข้างบน เดินกันต่อ เข่าไม่ดีด้วยช่วงนี้รู้สึกเหมือนเข่ามันกระตุกกระตุกเนอะ อึ๊บ เอ๊ะเหมือนเส้นทางเดินมันเปลี่ยน
โอ้โห น่าจะยังไม่มีใครมานะเงียบเลย หรือเขารู้ว่าน้ำมันไม่เยอะก็ไม่รู้ ต้องบอกว่าที่นี่ไม่ค่อยมีเรื่องของโซเชียล สักเท่าไหร่นะครับฉะนั้น เราจะไม่ ทราบปริมาณน้ำ นะ นี่เห็ด พี่เชื่อพี่เชื่อ ปิ๊บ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  เหนื่อยแล้ว <laughs> เหนื่อยแล้ว เดินมาเหนื่อยเดียว ก็ ต้องไปอีก พอสมควรนะ นี่ ดูทางลงสิ โอ้โห คือถ้าลงไปถ่ายน้ำตกเนี่ย เรื่องหัวแตก นี่ เรามาถึงจุด สูงสุดที่จะไปแล้วนะครับ ก็คือ มาเจอศาลาตรงนี้นะ ตรงนี้เป็นทางน้ำตกลงไปแล้วก็ตรงเนี้ยเดินเข้าไปได้อีก มันจะมีเป็น อ่างอยู่ ได้ลงน้ำจริงๆแล้วนะ ไม่มีใครเลยอ่ะ คนเดียวโดดเดียว ว้าย น้ำน้อย จริงๆ เพราะว่าเรา ที่ผมเคยมา น้ำมันจะเยอะกว่านี้ก็คือ มันจะประมาณครึ่งตัวเรา เนี่ยแต่ตรงนี้น้ำน้อยมากเลย เหลืออยู่แค่อันนี้นะครับ ก็เขาคง สะสมน้ำไว้ได้ยังไม่เยอะพอ อ่ะเดี๋ยวเราไปเดินสำรวจทางนู้นต่อ
สำหรับน้ำตกอ่างช้างน้ำนะครับ ก็ถ้าตามข้อมูลเนี่ยจะมีอยู่จำนวน 9 ชั้นนะครับ ซึ่งที่ดูเนี่ยก็คือว่าแต่ละชั้นมันก็จะ ติดกันนะครับ ไม่ได้แบบเดินทางลำบากมากนะครับ แต่จุดที่สามารถลงมาเล่นน้ำได้จริงๆเนี่ยจะมีอยู่ประมาณสัก 3-4 จุดนะครับ ซึ่งแต่ละจุดเนี่ยมันไม่ได้ไกลมากนะครับ ระยะทางการเดินขึ้นนะครับ ก็จะอยู่ที่ประมาณ 800 เมตรแค่นั้นนะครับ ก็ทางเดินค่อนข้างจะสะดวกนะครับ จะเป็นทางขึ้น รัวๆเลยนะครับ แต่ว่าตรงบริเวณที่เป็นโขดหินหรืออะไรพวกนี้นะครับ ต้องระมัดระวังนิดนึงนะครับ เพราะว่า เนี่ย มันลื่นมากนะครับ คือตะไคร่เป็นตะไคร่เขียวเลยนะ ก็คือเขียวเข้มเลยนะครับ ฉะนั้นมันลื่นมาก แล้วก็มันจะเป็นหินซะเยอะนะครับ ถ้าเผลอ พลาดไปนี่อาจจะ เจ็บนะครับ เจ็บหนักได้ ก็ระมัดระวังนิดนึงนะครับ พยายามค่อยๆเดิน แล้วก็ถ้าอันไหนที่มันอันตรายก็อาจจะไม่ต้องลงไปนะครับ นี่ผมก็พายายแก่เทอร์โบมาถ่ายรูปด้วยนะครับ ซึ่ง ก็ใช้เวลาอยู่นานนะครับ เพราะว่าต้องทำการล่อผีเสื้อนะครับ มาเพื่อ ให้เขามาเกาะตุ๊กตานะครับ ใครสนใจไปดูได้ในเพจของเรานะครับ สำหรับวิธีการ เอาผีเสื้อมาขึ้นบนมืออะไรพวกนี้นะครับ ก็ไปตามดูในนั้นนะครับ ก็ไม่แนะนำให้จับปีกเขานะครับ เพราะว่ามันอันตราย ก็เป็นอันจบทริปนะครับ ก็ ค่อนข้างที่จะสะดวกนะครับ วันนี้ผมมาเนี่ยไม่มีคนเลย ผมตลอดทางเดินมีผมอยู่คนเดียวนะครับขากลับก็อาจจะมีคนขึ้นไปบ้าง สักหนึ่งครอบครัวนะครับ ก็ ยังไงขอให้ทุกท่านเที่ยวให้สนุกนะครับ ไปแล้วสวัสดีครับ